สวัสดีครับ นาโนเคฟิตเวอร์นะจ๊ะ มาพบกัน อี พี นี้เป็น อี พี ต่อจาก อี พี แล้ว อี พี สอง นะครับ ที่ผมจะแยกปลาหมอไทเกอร์ มาเริ่มไปแยกกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันตู้ไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าน่าจะตักยากอยู่ เพราะว่ามันก็สกปรกอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็ทิ้งไว้ สามสี่ เดือนอยู่อย่างนั้นเลยนะ เราเริ่ม อ่า พอมองเห็นตัวปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาพวก อ่า พวกเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ที่ผมวางให้เป็นแบบให้มันหลบอ่ะนู่นนี่นั่น ต้นมงต้นไม้อะไรอ่ะ ผมเริ่มทยอยออกแล้ว ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า นี่นะ จริงแล้วผมจะมีใบนี่เขาหลบด้วย นะ ใบเขาเรียกอะไรอ่ะ ด่าง ผู้ด่าง นะ เอาออกไปแล้วนะครับ ไอ้นี่กระป๋องก็ต้องเอาไว้สองไซส์นะ เพราะว่าเดี๋ยวแยกไปเลยนะครับ ไม่เอามานั่นกันนะครับ นี่นะ ข้างในก็ยังมีอะไรลงพุงนังเละ ผมก็แบบ เนี่ยนะ เราก็มานี่ไปด้วยกันเลยดีกว่า นะ ย้ายไปด้วยกันนี่แหละเนาะ ช่วยๆกันทำนะ เออ เพื่อนกันก็ช่วยๆกันทำเนี่ยนะ เนี่ยมันจะมีลูกปลาไซส์เล็กๆอยู่อีกนะ ผมก็มองแล้วมันมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ มี เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลยนะ เดี๋ยวเรารู้เลยว่ามันมีหรือไม่มีนะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามันมีอ่ะ เออ แล้วก็มันคนละไซส์ด้วยซ้ำนะ มันคนละไซส์เลย นี่ขนาดผมเอาไอ้นี่มาครอบให้มันนะ น้ำเริ่มเหม็นเน่าแล้วนะ ยิ่งเอาอะไรไปให้มันอยู่หลบเยอะๆเนี่ย ไอแดดมันเข้าไปไม่ถึงเนี่ย ก็ ก็พูดง่ายๆ มันก็ มันก็สกปรกนะ ผมบอกก่อนนะ เนี่ย มันก็จะเป็นคราบเป็นไรนะครับ แต่ดีกว่าตอนนี้ต้องแยกออกแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เราเลี้ยงปลามันก็อย่างนี้นะ เลี้ยงบ้านๆนะครับ เพราะไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำได้เราทำได้ขนาดนี้ ผมไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ภูมิใจกับมัน เพราะยังไม่ได้หลักร้อยหลักพันนะ ผมอยากจะทำให้มันรู้เรื่องไปเลย ผมเป็นคนนิสัยอย่างนี้ ถ้าทำทำให้รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเริ่มเนี่ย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 มันจะมีไซส์ต่างๆกันเยอะนะ อันนี้เอาพวกอุปกรณ์อะไรออกหมดแล้ว เดี๋ยวเริ่มตักเริ่มอะไรไปด้วยกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันไปคัดไซส์ยังไง เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ เยอะอยู่นะ อุ้ย หลายสิบตัวอยู่นะครับ หลายสิบตัวอยู่นะ เนี่ย อันนี้ไซส์ค่อนข้างเล็กนะ มันจะมีหลายไซส์ ผมก็งงเหมือนกันนะทำไมมันมีหลายไซส์ อันเนี้ยค่อนข้างใหญ่ไอตัวเนี้ยใหญ่เลย เนี่ย เนี่ยตัวเท่านี้โป้งเลยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกตัวมันใหญ่แล้วมันก็ไล่กินตัวเล็กเอออ่ะเดี๋ยวตรงนี้แยกไปก่อน นะไอ้นี่ยังถือว่าอยู่ร่วมกับไอ้นี่ได้อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนยังเลือกแบบนี้ดูก่อน นะ อืมไม่ง่ายเหมือนกันนะคนไม่รู้นี่เวลามาทำอะไรก็ นะ เราก็ไม่รู้มันกินกันยังไงแล้วมันจะ ล่อสตาร์หลุดไปสองตัวแล้วนะ เนี่ย ก็จะมีไซส์ที่มันค่อนข้างจะใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยโอ้โหตัวกลมปอกเลยอันนี้สวยนะเนี่ย นะอ่ะ ไอ้นี่ยังอยู่ในไซส์เล็กอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องคัดได้สามไซส์นะนี่ พอก่อน อ่าอันนี้นะครับผมเริ่มจับแยกมาแล้วนะครับ อ่าอาจจะมีเสียงฝนเข้าแทรกเลยนะเพราะ จังหวะฝนตกพอดีนะครับอาจจะยินไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดขอโทษด้วยนะครับแต่คิดว่าได้ยินอยู่แล้วแหละผมเสียงดังเป็นคนเสียงดังอันนี้คือชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นไซส์กลางนะครับ ก็ น่าจะได้ทั้งหมดประมาณผมมียี่สิบตัวแหละอ่าประมาณยี่สิบตัวบวกคิดอย่างนี้นะ เฉพาะไซส์กลางนะครับยี่สิบตัวบวกนะครับ ก็ ถามว่ามันมีทั้งมีทั้งเผือกด้วยนะครับอย่างเงี้ยเผือก นะครับแล้วก็เป็นแบบธรรมดาสีเขียวคาดราคาไอ้คาดดำนะครับธรรมดา เดี๋ยวผม มันจะมี ชุดใหญ่ที่ว่าพอจะเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ทำไซส์นะครับแล้วก็ เอามาทำพันธุ์ได้เดี๋ยวจะมาทำเผือกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าอย่างเราถามว่าใช้เวลาสามเดือนสองเดือนสามเดือน นะครับ นะครับถ้าใช้เวลาสองเดือนสามเดือนแล้วเราทำได้แค่นี้มันถือว่า อ่าขาดทุนนะครับถ้าเป็นฟาร์มเขาบอกขาดทุนเพราะว่าฟาร์มเนี่ยเวลาเขาขายขายกันเป็นร้อยนะครับขายกันแบบถุงหนึ่งบางทีเอามาอย่างตลาดละเล่อย่างเงี้ยก็ถุงละร้อยตัวนะครับแล้วเราอย่างเงี้ยได้ประมาณผมบอกก็ยี่สิบบวกไม่เกินสามสิบยังไม่ได้นับตัวนะครับผมไม่ได้นับตัว ก็ถือว่าไม่คุ้มแต่ว่าถามว่า เราไม่รู้หรอกถ้าเราทำทำปลาคู่หนึ่งให้มัน มันเพิ่มจำนวนได้อย่างผมก็เรียกว่าเพาะ เพาะพันธุ์ได้ก็แค่นั้นแล้วก็แล้วก็ อ่าเท่ากับว่าเพิ่มจำนวนได้แล้วเราก็ เพาะพันธุ์ได้แต่ว่าถ้าจะเอาเต็มระบบหมายถึงว่าให้เหลือลูกเยอะๆเรายังไม่รู้ถึงขั้นนั้นก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับนะครับผมทำมาปูปูปลาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนผมให้ดูข้ามไซส์ก่อนนะครับก็จะไปอีกไซส์หนึ่งนะครับเป็นไซส์โตแล้วกันนะอันนี้คือไซส์กลางนะไซส์กลางตอนแรกผมน่าจะเอาไซส์โตมาให้ดูก่อนนะเอาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่า อ่าเพื่อนพ้องน้องพี่เราโอเคฉลาดกันทุกคนนะครับมามามาเดี๋ยวมาดูกัน อ่า อันนี้ก็เป็นไซส์โตนะครับ ไซส์โตนี่จะมีทั้งหมดไม่นี่ไม่เยอะ น่าจะไม่เกินสิบตัว นะ ไม่เกินสิบตัว แต่ตัวมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ คือเนี่ยไอตัวอย่างเงี้ยมันจะไปกินตัวเล็กแล้วในที่ตาโบเนี่ยเนี่ยดูดิ อันเนี้ยคือตัวใหญ่แล้ว นะครับ เนี่ยแต่ตัวหุ่นเขาสวยนะ หุ่นเขาช็อตเลยนะครับ ตัวสั้นๆเลยนะครับ ตัวกลมป้องเลยนะครับ ก็ อย่างเงี้ยไซส์แบบเนี้ยก็จะมีไม่ถึงสิบตัวนะครับ แล้วจะมีเผือกด้วยนะครับ เนี่ยเผือกเดี๋ยวผมจะแยกต่างหากนะครับ เผือกก็ อ่า เดี๋ยวจะเขาจะไปจับคู่กันนะครับก็อย่างเงี้ยคือสีเผือก ผมก็ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไง ก็คือเราทำแล้วมันหลุดออกมา ผมไม่น่าผมไปเดิน ตอนที่ผมซื้อมันทำไมมันมีสองสีนะครับ มีสีเผือกนะครับ แล้วก็มีสีเขียวคาดดำด้วยนะครับ แล้วก็สีเผือกนะครับ ก็อ๋อโอเค มันคงหลุดมายีนมันด้อย แล้วก็คงเอาเผือกตีกับเผือก หรือว่าผสมกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะคัดออกมา เวลามาขายเขาก็คัดออกมาว่าเอาเผือกมาไว้กับเผือก แต่ว่าผมว่าถ้าเอาเผือกตีกับเผือกคงจะได้เผือกเยอะนะครับ ก็จะทำเผือกด้วยไอ้ตัวนี้ก็กึ่งนะ ไอ้ตัวนี้กำกึ่งนะ จะเป็นเผือกด้วยนะเนี่ย อืมแต่มีลายนะครับ ก็อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ที่ได้ประมาณนักกี่ตัวได้ อ่านับแล้วได้แปดตัวนะครับ ก็ถือว่า ถือว่ารวมพอนุด้วยยี่สิบกว่า ตีได้ยี่สิบยี่แปด นะ คอกเดียวนะ อันนี้คือคอกเดียวที่ผสมได้คือพ่อแม่เดียวนะครับ ในตู้นั้นนะครับยี่สิบนิ้ว นะ แล้วอันนี้ก็จะมีลูกเล็ก คือไซส์เล็ก ผมก็งงว่าทำไมคอกหนึ่งมันอ่าโอเค มันอาจจะเป็นหัวปลา กับหางปลาผมเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าผมก็เพาะปลามาพอสมควรนะครับ ก็จะรู้ว่าหัวปลาเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าเขาเพื่อนนะครับ แต่หางปลาเนี่ยมันก็จะเล็กแต่เนี่ยมันดูมันเล็กเกินไปหรือเปล่า ตัวมันเล็กมากเลยนะ ความเข้าใจของผมคืออย่างนี้ นะปลาหมอสีจะออกลูกถี่มากไอปลาหมอสี blue tiger เนี่ยนะมันจะออกลูกถี่ แล้วถ้าเป็นที่ที่มันไปใครไปยุ่งกับมันไม่ได้เนี่ย ถ้าพ่อแม่มันยังอยู่ในนั้น ผมความเข้าใจของผมนะ คือมันก็จะออกลูกอยู่เรื่อยๆพอออกลูกมา พอเลี้ยงลูกได้ไซส์หนึ่งลูกไปหากินได้ปุ๊บมันก็เริ่มปล่อยนะครับ ให้ไปอยู่กับพี่ๆน้องๆมัน แล้วก็เริ่มออกลูกใหม่ในตู้เดียวนั่นแหละ ในน้ำเดียวเลยนั่นแหละ นะครับ ความเข้าใจของผมน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะอย่างงี้มันจะข้ามไซส์กันนาน ผมมองนะปลา blue tiger เป็นปลาที่ว่าไม่ได้โตใหญ่เร็วนะครับ เนี่ยไอเนี้ยถ้าจะให้มันขึ้นมาถึงไซส์เนี้ยโอ้โหผมก็ว่ามันสามเดือนนะ สองสามเดือนอะนะเนี่ยผมก็ไม่รู้มันก็มั่วกันอยู่ในเนี้ยสองสามเดือนเนี้ยผมได้มาทั้งหมดสามไซส์งงนะครับงงแต่ว่าเราก็พยายามทำความเข้าใจกับมันนะครับทำความเข้าใจกับเขาแล้วก็ ตอนนี้ผมก็เทียบไว้อีกคือพูดง่ายๆผมก็ทำไว้อีกสองคู่สามคู่อะนะ คือทำไว้อีกดูว่ามันเพิ่มจำนวนได้ยังไงนะครับ ถ้าว่ามันเป็นหัวปลาหางปลา ก็แสดงว่า ก็เป็นไปตามเหมือนปลาตัวอื่นทั่วไปนะครับ คือคือพอออกมามันจะมีหัวปลาหัวปลาก็จะโตเร็วกว่าคนอื่นเขาอ่าอันนี้ก็คือเป็นปกติแสดงว่าคอกเดียว พ่อแม่เลี้ยงคอกเดียวเลยนะครับ ก็เลี้ยงจนโตทุกคือพูดง่ายๆเลี้ยงจนโตระดับหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็แยกแล้ว ผมเอาพ่อแม่มันออกได้ประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วนะครับเพราะเพราะเห็นเริ่มเห็นว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ผมก็เลยว่าเออ แบบ ยังไงอะแยกดีกว่านะครับ เพราะว่าพ่อแม่มันเราจะได้เอามาทำพันธุ์ได้อีกนะครับ เราจะได้เอามาทำพันธุ์ได้อีก ก็ ถามผมว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จไหม ก็ถือว่าอ่ะระดับหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ย ทำแล้วมันได้อะไรมั่งเนี่ย คือผมก็ตั้งใจทำนะ ผมก็พยายามทำอย่างที่ผมบอกว่า เวลาผมทำอะไรเนี่ย ถ้าผมอยากทำผมก็ทำเต็มที่นะ เออ แล้วก็เก็บพวกเนี้ย เก็บเกี่ยวพวกเนี้ย อย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์แหละ เออ ถึงมันจะไม่ได้เป็นปลาเพาะยากอะไร มันไม่ได้เป็นปลาเพาะยากนะ ความเข้าใจของผมตอนแรกคือทำไมมันยากจัง มันไม่ได้อะใส่ไปสองสามข้อมันก็กินลูกมันหมด มันมีปัจจัยหลายอย่างนะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องปัจจัยมันด้วยนะครับ ปัจจัยมันเนี่ย ถ้าถ้ามีคนไปดูเขาเยอะๆ หรือว่าไปมองเขาเยอะๆ หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่ามีคนดูเขาเห็นน่ะ เขาก็จะกลัวนะครับ กังวล ว่าใครจะมายุ่งกับลูกเขาหรืออะไรเนี่ย อาจจะกินลูกตัวเองได้นั่นก็มีส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปลาที่จับคู่กันเนี่ย หลายคนที่เข้าคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ว่า จับคู่แล้วมันไปซื้อมามันกัดกันตายหมดเลย คือมันกัดกันตายเลยเหลือตัวเดียว คือมันไม่ใช่คู่ของมันนะครับ ปลานกแก้วนิสัยของเขามันจับคู่เองนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้ลูกปลามาสามไซส์นะสามไซส์นะครับ ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง ไม่เยอะ แต่ว่า ก็ถือว่า ถือว่าพอได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ จากคราวที่แล้วไม่ได้เลย <laughs> คือไม่เหลือเลย อ่ากับตอนนี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าผมพอใจนะ ผมพอใจเพราะว่าเราไม่ได้แบบเป็นฟาร์มเพาะปลาอะไรขนาดนั้น เราได้ถึงก็อ่าเราได้เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ พูดง่ายๆไม่ได้แบบไปน้อยใจเลยว่าทำไมทำได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์แล้วก็ อ่า เติมไปเรื่อยนะครับ คือเติมความรู้เราไปเรื่อย แล้วก็แบ่งปันความรู้กันไปในกลุ่มเรานะครับ ในช่องของเรานะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมแยกหาที่แยกก่อน ผมยังไม่รู้ว่ามันจะแยกให้มันอยู่ยังไงนะครับ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่อ่ะ เออ เพราะว่ามันต้องถ้าเป็นตู้ก็ต้องสามตู้อ่ะ เออ แล้วคราวนี้ผมไม่ได้เตรียมตู้ไว้แล้วผมแยกเนี่ย คงต้อง ผมว่าคงต้องใส่ลังโฟมอะนะ ให้เขาอยู่ลังโฟม เออ เพราะผมมีลังโฟมอยู่พอสมควร นะ อาจจะต้องใส่ลังโฟมเลี้ยงนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ในช่อง Nano OK Fish World นะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ก่อนเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ช่องนี้ก็แบบนี้นะครับ เรียนรู้กันไปแบบนี้แหละ อะไรที่เราไม่รู้เราก็นะสวนเลย ผมก็สวนเลย เพื่อนๆอยากรู้ผมก็ใส่เลยนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ช่องช่องผมมันเป็นอย่างนี้ ก็บางคนเขา ยังไงอ่ะ มันจะเป็นช่องมีสาระไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะ ก็แล้วแต่มุมมองคนนะ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า